สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด กลุ่มวัยรุ่นไทยใช้เวลาว่างรับคำท้า #challengeForchange ทำความสะอาดจนเปลี่ยนที่สกปรกเป็นวิวที่น่ามอง สมัยนี้การ challenge ต่างๆ เริ่มมีให้เห็นมากขึ้น และผู้คนชื่นชอบทำกันเล่นสนุกขำๆเป็นกระแส นานๆ ครั้งจะมี challenge ที่มีประโยชน์ ในการรณรงค์ให้ผู้คนตระหนักในประเด็นน่าขบคิดต่างๆ ล่าสุดได้มี challenge ใหม่สุดสร้างสรรค์ที่โลกรอคอยออกมาแล้วค่ะ นั่นก็คือ #WeDon'tDeserveThisPlanet ที่เป็นการทำความสะอาดเพื่อสาธารณะ เก็บกวาดพื้นที่สกปรกพร้อมถ่ายรูปมาอวดกัน และ challenge นี้ได้มีเด็กไทยทำให้เห็นแล้ว เมื่อเจ้าของ Facebook ชื่อ เรน สิทธิชัย ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า #challengeForchange we challenge for everyone พอดีไปเห็นในเฟซเขาทำกัน เลยลองชวนเพื่อนๆของผมมาช่วยกันทำความสะอาด ไม่คิดว่าขยะจะเยอะขนาดนี้ เลยอยากให้ทุกคนมาทำ challenge นี้ไปด้วยกันนะครับ เราทำได้คุณก็ทำได้ โดยในภาพเป็นการถ่ายก่อนและหลังทำความสะอาดเสร็จ พื้นที่ที่รกร้างไม่น่ามองจนทำให้เป็นที่ที่สะอาดสะอ้านได้ในพริบตา ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ได้ทำตาม challenge ที่กำลังเป็นที่นิยม ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์ที่ได้คิดแคมเปญชื่อ challengeForchange ขึ้น เพื่อให้คนในพื้นที่ตระหนักถึงความสะอาดมากขึ้น หลังจากที่ภาพของเด็กกลุ่มดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปทำให้มีทั้งคนรู้จักและชาวเน็ตเข้ามากดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนไม่น้อยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เข้ามาชื่นชม ที่วัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำความดี และสามารถเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ